เอาอีกแล้วสามพลังบวกน่าจะเป็นชุดสุดท้ายสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหน้าแปลงนี้อดบ่ล้นทนบ่ไหว หญ้าก็จะได้มาหลายแท้ปีนี้ บ่เป็นหยังนะครับ ก็สิใส่ยาสามพลังบวกจากช่องแฮปปี้การเกษตรนี่แหละนะครับ สิปามันเบิ่งรอบนี้หลังจากตัดแล้วก็ขึ้นตัดแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ บัดนี้ต้องเจอของแท้เบิ่งกันนะมันมีหลายหญ้าอยู่ตามที่ผมซ่อมเบิ่งอยู่ตอนนี้ หญ้าดอกขาวบ่ กกหน้าบ่ มีฮอดใบกวงสโนหินมีอยู่ป่าปลาย สิสั่งเก็บภายในมื้อนี้เลยอีกสามนาทีนี่แหละครับสิสั่งเก็บไปเลย ขอบคุณอาจารย์ขวัญชัยขอบคุณ เฮียอูดที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ พี่น้องเกษตรกรผู้มีปัญหาเรื่องวัชพืชในนาเขาคือผมนี่ล่ะ มื้อนี้เป็นมืออาสามาเฮ็ดให้ ผู้ช่วยเพิ่นนะครับ ว่ามันเป็นจังไดหญ้าหลายแท้อยู่หน้านี่ ตัดแล้วก็บ่เซา เซาแล้วขึ้นใหม่เพราะนั้นเจอสามพลังบวกจากช่องแฮปปี้การเกษตรครับผม